ในส่วนสำคัญนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูที่เมนูการไลฟ์สดกัน นะครับ การไลฟ์สดนะครับจะสามารถเข้าที่เมนูนี้ก็ได้นะครับ หรือ เราจะมาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน นะครับ ในส่วนของเมนูไลฟ์สดนะครับเวลาที่เราจะไลฟ์สดเนี่ยเราก็สามารถใส่ชื่อไลฟ์ที่เราจะไลฟ์ไปไลฟ์นั้นๆนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ของไลฟ์ที่เราจะให้ตัวระบบเนี่ยในการจัดการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ เราเข้าไปที่เพจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเข้าไปที่เพจ Lalabo เนาะแบบนี้เนาะเราสามารถเลือกเอาวิดีโอเก่ามาทดสอบในการทดลองไลฟ์ก่อนก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกเอาวิดีโอเก่าได้นะครับ สมมุติว่าผมเอาวิดีโอนี้ละกัน ปึ๊บนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับ สังเกตว่าเราจะเห็นลิงก์อยู่บนนี้นะครับ เราก็สามารถ Copy นะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาวางแบบนี้ได้ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไลฟ์เราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผม แนะนำให้ใส่นะครับ ก็ แนะนำให้ใส่เป็นวันที่นะครับ เดือนที่เราสร้างนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราสร้างในช่วงไหน นะครับ แล้วก็ ไลฟ์เนี่ยเป็นไลฟ์ที่เท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถสร้างแบบนี้ได้ นะครับ เมื่อเราสร้างแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ โอเค ในส่วนของขั้นตอนการไลฟ์นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ โอเค มันก็จะเด้งเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีไลฟ์อยู่ในเพจตอนนี้นะครับ เราก็สามารถกดปุ่มเริ่มไลฟ์เนี่ย ระบบมันก็จะสร้างเด้งขึ้นมาตรงนี้ให้แล้วนะครับ ก็เหมือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถกดปุ่มเริ่มไลฟ์เพื่อใช้งานได้ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของการไลฟ์สดแล้วนะครับอยากให้สังเกตตรงปุ่มตัวนี้นะครับ เช็คดูว่ามีการล็อกอินไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นเลยว่าเราใช้ Facebook ตัวไหนในการล็อกอินนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้งานทุกส่วนของระบบนะครับจำเป็นจะต้องล็อกอิน Facebook เอาไว้นะครับ หรือล็อกอินเพจเอาไว้ ห้ามล็อกเอาท์ออกเด็ดขาด แล้วก็ห้ามล็อกอินซ้อนเด็ดขาดนะครับ มันจะทำให้ตัวระบบเนี่ยเด้งออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือต้องล็อกอินตลอดนะครับสองก็คือห้ามมีการล็อกอินซ้อนในระบบเดียวกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราใช้งานกำลังใช้งานอยู่นะครับ ถ้ามีอีกคนนึงล็อกอินซ้อนอยู่เนี่ยระบบมันจะเด้งออกทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมแจ้งทีมงานด้วยนะครับ ว่ารหัสตัวนี้เนี่ยห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับ หรือผมแนะนำว่ารหัสใครรหัสมันไปเลยนะครับ คุณสามารถล็อกอินรหัสกี่รหัสก็ได้นะครับ แต่ว่าห้ามล็อกอินรหัสเดียวกันซ้อนกัน นะครับ ไม่งั้นระบบมันจะเด้งออกไป นะครับ โอเค เมื่อเรามีการล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวระบบเนี่ยมันจะดึงคอมเมนต์มาให้เราเห็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าในส่วนของการไลฟ์ตัวนี้เนี่ยนะครับในส่วนของการไลฟ์แบบนี้เนาะผมแนะนำว่าอยากจะให้ใช้ตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น Firefox ในการใช้งานนะครับเพราะว่าเนื่องจากเนี่ยตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น Firefox เนี่ย มันจะไม่มีการเก็บคุกกี้ระหว่างไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยเครื่องมันจะไม่หนักนะครับและการทำงานมันจะไม่หน่วงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาใช้ตัว Google Chrome ในการไลฟ์สดเนี่ยตัว Google Chrome เนี่ยด้วยตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับมันจะมีการบันทึกคุกกี้หรือบันทึกประวัติการใช้งานนะครับซึ่งเวลาที่เราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวเว็บไซต์เนี่ยมันค่อนข้างหน่วง นะครับพอมันหน่วงแล้วเนี่ยมันก็จะไปกินแรมกิน CPU เรานะครับมันทำให้คอมพิวเตอร์เราทำงานหนักนะครับถ้าเกิดว่าคอมเราทำงานไม่ทันนะครับหรือมันสเปคมันไม่พอนะครับมันอาจจะส่งผลให้ตัวระบบเนี่ยมันดูดช้าได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมแนะนำเนาะให้ใช้ Firefox ในการใช้งาน นะครับแล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อยากจะให้เป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับอย่างน้อยๆก็แรมสัก8ก็ยังดี นะครับตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึงนะครับในการจัดการกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ขายเยอะนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับสเปคต่ำๆก็สามารถใช้งานได้แต่ถ้าใครขายเยอะนะครับยกตัวอย่างบางร้านเนี่ยขายร้านนึงเนี่ยหลายหมื่นคอมเมนต์นะครับขายทีเนี่ยเป็นหมื่นเป็นหมื่นชิ้นนะครับตัวนั้นเนี่ยก็อัพสเปคหน่อยละกันเนาะโอเคครับ ถัดมานะครับเมื่อเราเห็นตัวนี้เนาะเราก็จะเห็นนะครับตัวนี้เนี่ยในส่วนของหน้าต่างการทำงานนะครับมันจะมีในส่วนของในเรื่องของ การแสดงยอดขายแบบเรียลไทม์นะครับสามารถยุบได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นบางร้านเนี่ยไม่อยากให้ แอดมินรู้นะครับว่ายอดขายเราเท่าไหร่เราก็สามารถยุบตรงนี้ไปได้นะครับปิดตรงนี้ไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอมเมนต์นะครับในส่วนถัดมานะครับตัวด้านบนนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรหัสสินค้าชื่อสินค้าราคาแล้วก็จำนวนตัวนี้เนี่ยร้านค้านะครับสามารถเพิ่มรหัสสินค้าจากตรงนี้ได้นะครับในกรณีที่ร้านค้าเนี่ยลงสต็อกไม่ทันนะครับหรืออยากจะเอาสินค้าที่ไม่ได้อยู่ในสต็อกมาขายคุณสามารถมาลงสต็อกตรงนี้ได้เช่น แบบนี้นะครับ item 111ชื่อสินค้า ลงขณะไลฟ์นะครับสามารถตั้งได้ตรงนี้เลยนะครับราคา100บาท นะครับราคา100บาทจำนวนทั้งหมด10ชิ้นนะครับแล้วก็กด add นะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นการลงสต็อกระหว่างไลฟ์ได้แล้ว นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวระบบเราเนี่ยก็ทำมาให้มันสามารถใช้งานง่ายที่สุดเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ทำสต็อกกันนะครับก็สามารถมา add ตรงนี้ได้แต่ตรงนี้เนี่ยผมต้องเตือนนิดนึงนะครับว่าทางแอดมินเองที่ทำการรับยอดเนี่ยจะต้องเร็วหน่อย นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำช้าเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะไม่ทันของทางแม่ค้าที่ขาย นะครับซึ่งถ้ามีเวลาเนาะแนะนำให้ลงสต็อกก่อนให้เรียบร้อยนะครับถัดมานะครับในส่วนของปุ่มสต็อกตัวนี้นะครับดูนะครับว่าถ้าเราลงสต็อกแล้วจะเป็นยังไง เห็นไหมครับตัวสต็อกที่เราลงไว้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะขึ้นมาโชว์หมดเลย นะครับยกตัวอย่างเช่นลูกค้าลงเอาไว้ว่า test นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น test แบบนี้ทั้งหมดเลย สมมุติว่า test เลข 1 มันก็จะมาหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สมมุติว่าเรามีการลงสต็อกที่เป็น รอบการขายของกอไก่นะครับก01ก02ก03จนถึงก99นะครับ เมื่อลูกค้ามีการพิมพ์กอไก่ลงไปเนี่ย รหัสกมันก็จะมาหมดเลยนะครับ คุณสามารถให้มันแสดงได้ทีละ 50 100 หรือ 500 ได้นะครับ เพื่อดึงมาขายนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ค่อยๆดึงมาทีละรหัสนะครับ เพราะว่าถ้าคุณดึงรหัสมาเยอะเกินไปนะครับ โอกาสที่ลูกค้าเนี่ยจะพิมพ์ผิดนะครับ แทนที่จะได้รหัสนี้เนี่ยดันพิมพ์ผิดไปเข้ารหัสอื่นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อยากจะให้ค่อยๆดึงนะครับ ตัวนี้ก็ดึงมาแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะดึงมาทั้งหมดนะครับ หรือถ้าต้องการนะครับจะให้ลูกค้าตั้ง นะครับ ก็สามารถดึงแบบนี้ได้นะครับปึ๊บกด add ไป เห็นไหมครับ มันก็จะดึงออกมาทั้งหมดได้แล้วนะครับ โอเค ในส่วนของรายงานยอดขายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเวลาเรามีขายไปเนาะเราขายไปเรื่อยๆ 1,000 ตัว 5,000 ตัว หรือ 100 ตัว 500 ตัวเนี่ย การรายงานยอดขายตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นหมดเลยนะครับ ว่าใครได้สินค้าอะไรไปบ้างนะครับ รหัสตัวไหนไปบ้างนะครับ ซึ่งเราสามารถกดตัวนี้นะครับ แล้วก็สมมุติว่าคุณอยากจะดูลูกค้าอยากจะดูรหัสกอไก่เลข 1 ว่ามีใครได้บ้างนะครับ ก็พิมพ์คำว่ากอไก่ เลข 1 เข้าไปแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหมดเลยว่ารหัสกอไก่เลข1เนี่ยมีใครได้บ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มลดแก้ไขได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ โอเค ในส่วนถัดมานะครับ เข้ามาดูด้านซ้ายบนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการ broadcast นะครับมันจะมีลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อยากจะแจ้งเตือนระหว่างไลฟ์สดด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถส่งข้อความแบบนี้นะครับ เช่นไลฟ์สดมาแล้วค่ะ เจอกันที่เพจจุดๆๆๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะสามารถส่งให้ลูกค้าที่เพิ่งคุยกับทางเพจได้ 24 ชั่วโมงนั้นเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าการส่งข้อความแบบนี้ไปหาลูกค้านะครับ เสี่ยงมากนะครับ ที่จะผิดกฎนะครับ Facebook ในเรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนาะอย่าใช้นะครับ ตรงนี้อย่าใช้นะครับ อยากจะให้ทำการตลาดในส่วนอื่นซะมากกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไปได้ห้ามใช้เด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงที่โดนติดป้ายเหลืองหรือเกิดจากการเตือนในเรื่องของนโยบายส่วนตัว หรืออาจจะโดน report ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยการใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้กดคำว่า Fetch User ตัวนี้ 1 ครั้งนะครับ ระบบจะมีการโหลดลูกค้าเก่าๆทั้งหมดนะครับ ที่เพจเคยคุยเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 5 นาที 10 นาที เนาะก็เรามาลองโหลดตัวนี้กันได้ก่อนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวนี้ผมไม่อยากให้ใช้เลย นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่เรามีไว้นานแล้วนะครับ เราก็ไม่อยากจะถอดออกนะครับ แต่ว่าด้วยนโยบายใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมก็เตือนเลยว่าไม่อยากให้ใช้นะครับ โอเค นะครับทีนี้เนี่ยเราจะมาส่วนในเรื่องของเตรียมขายกันละนะครับ ในส่วนรหัสที่เราดึงออกมาเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างๆไว้นะครับว่าให้เราสามารถตั้งรหัสได้นะครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวรหัสพวกนี้เนี่ยมันจะตัวระบบเนี่ยมันทำงานได้ด้วยของบอทนะครับซึ่งตัวบอทเองนะครับจะอิงจากการที่ลูกค้าเซตค่าเอาไว้นะครับถ้าลูกค้าเซตค่าไว้แบบไหนนะครับบอทก็จะอิงจากแบบนั้นมานะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับ สิ่งที่คนทั่วไปชอบใช้กันนะครับเช่นกไก่01นะครับ กไก่01นะครับหรือ นะครับ A 01นะครับหรือ นะครับถ้าใครมีไซส์ด้วยนะครับก็ A 01สมมุติไซส์40นะครับก็จะเป็นรหัสแบบนี้นะครับหรือมีไซส์38ด้วยก็ A 01ไซส์38นะครับหรือถ้าใครขายเสื้อผ้าที่เป็นสีนะครับก็จะกลายเป็นรหัสกไก่นะครับ01แล้วก็ตามด้วย แดงนะครับหรือใครจะมีตัวอื่นก็กไก่0นะครับ01ตามด้วย ขาว แบบนี้ก็ทำได้นะครับหรือบางร้านนะครับอันนี้เนี่ยบางร้านเนี่ย ซึ่ง หรือบางร้านนะครับชอบจะตั้งแบบนี้ครับก็คือนะครับ บางร้านเนี่ยรหัสเนี่ยเขาทำแบบนี้ครับ AB 113 -WH นะครับ รหัสสต็อกสินค้า นะครับตัวนี้เนี่ยร้านที่ลงรหัสแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับร้านที่ลงรหัสแบบนี้เนี่ย นะครับความหมายของรหัสแบบนี้นะครับก็คือว่ามันจะมีความหมายประมาณว่านะครับสินค้าเนี่ยอยู่ช่องที่ A นะครับแถวที่ B นะครับแถว ชั้นที่1นะครับรหัสที่12นะครับ WH ก็คือสีขาวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นการลงรหัสมาตรฐานนะครับซึ่งการลงรหัสแบบนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะ ไม่สามารถทำให้เรามาตั้งรหัสให้ลูกค้าพิมพ์ได้ง่ายๆเนาะร้านพวกนี้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการเวลาที่รหัสขายเนี่ยเขาก็จะไปพิมพ์เอาง่ายๆเช่นแบบ กไก่01แบบนี้นะครับก็จะเอามาตั้งขายกันระหว่างไลฟ์ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมแนะนำนะว่าก็อยากให้ตั้งรหัสแบบนี้กันนะครับแล้วระหว่างไลฟ์เนี่ยเราก็ค่อยมา create เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้พนักงานนะครับหาของกันได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะเปิดรหัสการขายนะครับเราก็ทำแบบนี้ครับคุณจะกดอย่างนี้ก็ได้ นะครับให้แถบด้านในมันเป็นสีเขียวนะครับอันนี้พร้อมขายแล้วนะครับแบบนี้นะครับหรือนะครับถ้าเปิดทีละหลายๆตัวก็กดอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะเปิดทีเดียวทั้งหมดนะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการให้ตอนช่วงนี้ช่วงกิจกรรมยังไม่อยากให้บอทดูด นะครับขอให้แม่ค้าคุยกับลูกค้าก่อนนะครับบิวให้คนแชร์ก่อนหรือคอมเมนต์ก่อนนะครับก็เราก็ยกเลิกก็ได้นะครับหรือกด หรือถ้าเรากดเซตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกไป นะครับ โอเค ทั้งนี้เดี๋ยวผมจะลอง ทดลองดูดให้ดูก่อนนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยอันนี้เป็นไลฟ์เรานะครับ สมมุติว่า ผมจะพิมพ์คำว่าอันนี้รหัสซ้ำนะครับ ตัวรหัสเห็นไหมครับว่าห้ามพิมพ์รหัสซ้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าพิมพ์กไก่01มาเนี่ยมันจะเข้าทั้ง2อันเลย นะครับ รหัสอย่าซ้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ระบบดูดเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ เฟซส่วนตัวพิมพ์ครับ ผมพิมพ์กไก่01นะครับ เข้ามาปึ๊บ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวคอมเมนต์ก็จะเด้งขึ้นมากไก่01นะครับ เมื่อกี้จาก10ชิ้นเนี่ยมันก็มีการดูดแล้วก็ส่งเข้าไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะยืนยันเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะยืนยันการจองแบบนี้ นะครับ เวลาที่ลูกค้าเห็นแบบนี้นะครับ เราก็อย่าลืมบอกลูกค้านะครับ ว่าให้ทักแชทกลับมาด้วยนะครับ เช่น ลูกค้า ให้พิมพ์สรุปยอดนะครับ ลูกค้าก็จะเห็น นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยได้อะไรไปแล้วบ้างนะครับ ถ้าเกิดกดดูก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นบิลของเรานะครับ ว่าอ๋ออันนี้คือรายการที่เราเพิ่ง จองไปเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าดูรายละเอียดบิลเนี่ย มันก็จะขึ้นลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถแจ้งโอนได้ด้วย นะครับ ถัดมานะครับ ดูรหัสพวกนี้นะครับ รหัสพวกนี้เนี่ยก็ลูกค้าก็สามารถพิมพ์ตามรหัสนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะพิมพ์ที่มากกว่า 1 ชิ้นขึ้นไป นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปิดปุ่ม Auto Finalize โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว 2 ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ย Auto Finalize นะครับ ความหมายของมันก็คือว่าเปิดให้ระบบนะครับ ดูดอัตโนมัติและส่งอัตโนมัติ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราปิดไว้เนี่ยระบบจะดูดเข้ามานะครับ แต่ระบบจะไม่ส่ง นะครับ เอาไว้ในกรณีที่เวลาที่เราเล่นกิจกรรมเนาะ บางคนโอ้โหได้ของเยอะมาก นะครับ แล้ว เราไม่อยากให้ลูกค้าคนนี้เนี่ยได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าเราอยากให้คนอื่นได้บ้างนะครับ เราก็สามารถ ไม่ให้ระบบส่งออโต้ได้นะครับ เวลาที่ลูกค้าพิมพ์มาเราก็สามารถกดดู detail แล้วก็กดลบได้ แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ ส่วนปุ่ม turn on sound นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ของหมดนะครับ หรือสินค้าหมดเนี่ย ระบบจะมีการเด้งบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะว่ามันจะบอกว่าสินค้ารหัสตัวนี้เนี่ยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นF รหัส A01 มาทั้งหมด 10 ตัวเนาะ แบบนี้เนาะ ผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ A01 ที่ 10 ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าอยากให้ลูกค้าเอามากกว่า 1 นะครับ ก็ให้ลูกค้าพิมพ์ A01 แล้วก็เว้นวรรค10 ตัวก็ได้นะครับ หรือ A01/10 หรือ A01 เท่ากับ 10 นะครับ ระบบก็จะดูดได้เหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับว่าพิมพ์ A01 เนาะตาม keyword แบบนี้ นะครับ 10 ตัวนะครับ มันก็จะเข้ามา เห็นไหมครับว่าระบบมีการดูดเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราปิด Auto Finalize ไปนะครับ มันก็จะไม่ส่งให้ นะครับ เราก็สามารถกดคำว่าดู detail นะครับ more detail เนี่ยมันก็จะสามารถดูได้ว่าใคร F อะไรไป นะครับ เราก็สามารถกดเพิ่ม หรืออย่างนี้ได้หรือลดได้นะครับ หรือจะเพิ่มได้อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้เป็น 100 ตัวเลย เพื่อให้ของมันหมดพอดี นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับ ว่าระบบเนี่ยมันจะมีการ แจ้งบอกด้วยว่ารหัสสินค้าชิ้นนี้หมดแล้วนะครับ
สินค้า A01 หมดแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ มันก็จะมีลักษณะของโปรแกรมก็จะแจ้งมานะครับว่าสินค้า A01 หมดแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีการแจ้งยอดการสั่งซื้อปกติไปแบบนี้ นะครับ โอเค ในส่วนของตัวอื่นๆนะครับ รหัสตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ร้านค้าจะ create นะครับ อยู่ที่เราจะสร้างเลยว่าเราอยากจะทำแบบไหน ยกตัวอย่างเช่น บางร้านนะครับ มีช่วงกิจกรรม นะครับเราด้วยความที่เราเป็นธุรกิจไลฟ์สดเนาะ การที่เราตั้งรหัสอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็อยากจะให้มันสนุกสนานในการไลฟ์สดไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวรหัสของการขายเนี่ย เราก็สามารถตั้ง เช่น ให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าสุดปังได้ นะครับ แบบนี้ แล้วก็หรือจะแม่ค้าสวย แบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ รหัสที่ลูกค้าพิมพ์ได้ไปแล้วนะครับ มันจะไม่ดูดอีกนะครับ อันนี้ผมต้องแจ้งก่อน ป้องกันกรณีที่ลูกค้าพิมพ์ F รัวๆแล้วมันดูดซ้ำนะครับ แบบนี้เรามีการรับไปแล้ว รหัสมันจะไม่เข้านะครับ แต่ผมจะมาลองตัวนี้ นะครับ คำว่าสุดปังกับแม่ค้าสวยนะครับ ดูนะครับ สุดปัง 5 ชิ้นค่ะ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูดมาแล้วนะครับ เปิด Auto Finalize ดูดมา 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ไม่กี่วินาทีนะครับ ระบบจะส่งเองอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ส่งมาแล้ว เห็นไหมครับ หรือแม่ค้าสวยนะครับ ในช่วงกิจกรรมเนาะ เราอยากจะให้แบบสนุกสนานนะครับ เราก็จะใช้คำว่า แม่ค้า สวยนะครับ สมมุติว่าลูกค้า พิมพ์มาว่า 100 บาท นะครับ พิมพ์มาว่า 100 บาท แต่จริงๆแล้วลูกค้าจะเอาแค่ 1 ชิ้นนะครับ แต่ว่าพิมพ์ 100 บาท ตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะอาจจะได้ 100 ชิ้นได้นะครับ แต่ว่านะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งเอาไว้แล้วว่า F ได้สูงสุดไม่เกิน 10 ชิ้น นะครับ F ได้สูงสุดไม่เกิน 10 ชิ้น เห็นไหมครับว่าพอมันมีการ 100 บาทมานะครับ ระบบจะรู้ทันทีเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราคานะครับ ไม่ใช่จำนวนชิ้น มันก็จะดูดมา 1 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ระบบมันมีการป้องกันเอาไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ก็สามารถ F แบบนี้ได้ นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวระบบของเราเนี่ยตัวบอทตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าเลยว่าจะทำอะไรจะเล่นกิจกรรมแบบไหนนะครับสามารถ create นะครับสามารถสร้างกิจกรรมในไลฟ์ของตัวเองได้นะครับ โอเคทีนี้ผมถัดมานะครับผมจะพาไปดูในส่วนของการทำงานจริงสถานการณ์จริงนะครับทีนี้ก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะคุณตั้มอย่างนี้เนี่ยกลัวแอดมินทำงานไม่ทันจังเลยกลัวแอดมินเนี่ยเขาจะมาพิมพ์รหัสตัวนี้ไม่ทันจังเลย นะครับทำไงดีโอเคไม่มีปัญหาครับ ถ้าในกรณีที่ลูกค้านะครับ จะให้รหัสพวกนี้เนี่ยรหัสที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะรหัสด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นรหัสสำหรับ CF ด้วยนะครับ เวลาที่เราจะดึงของในสต็อกมาขายนะครับให้เราเรียกตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่า copy รหัสสินค้าดูนะครับปึ๊บ มันจะเอารหัสสินค้านะครับมา copy ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กด add ลงมา แบบนี้นะครับเห็นไหมครับรหัสสินค้าที่เราตั้งนะครับมันจะมาตรงนี้หมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นกดตัวนี้เสร็จปั๊บกด set all เริ่มขายได้เลยครับเห็นไหมครับง่ายมากแค่นี้คุณก็สามารถ ทำสต็อกเพื่อขายเนี่ยภายในไม่กี่วินาทีเอง นะครับ 2-3 วินาทีเสร็จแล้ว นะครับ ง่ายมากๆไม่ต้องไปนั่งเตรียมตัวไม่ต้องอะไรกันเลยนะครับกดเข้ามาในไลฟ์สดดึงสต็อก Copy รหัสมาขายได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยการลงสต็อกเนี่ยลูกค้าจะต้องคิดเองนะครับจะต้องแม่นมาแล้วนะครับว่า สินค้าชิ้นนี้เนี่ยเราจะตั้งเป็นก01แดงนะครับหรือตรงนี้จะเป็น test 01 test 10อันนี้ก็แล้วแต่จะ create กันได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเตือนนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยอาจ จะเจอกันระหว่างไลฟ์นะครับการตั้งรหัสนะครับการตั้งรหัสเนี่ย ผมจะพามาดูนะครับเนื่องจากว่าบอท นะครับมันทำงานนะครับจากการที่เราเซตค่าเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะตั้งรหัสนะครับให้บอทไม่เข้าใจผิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับถ้าคุณตั้งแบบนี้นะครับ test 1แบบนี้นะครับแล้วคุณก็ขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอีกอันนึงเป็น test 10แบบนี้นะครับสังเกตนะครับว่า keyword test 1กับ test 10ตัวนี้เนี่ยมันมี keyword ที่ซ้ำกันก็คือ test 1กับ test 1ตัวนี้นะครับแบบนี้เนี่ยในกรณีที่ลูกค้าพิมพ์คำว่า test 10มานะครับบอทเนี่ยมันจะเข้าใจว่า keyword คำนี้เนี่ยมันคือ test 1ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเวลาตั้งรหัสนะครับถ้าคุณมีรหัสถึง100ถึง100ชิ้นเนาะผมแนะนำให้ตั้งอย่างนี้ครับเริ่มจาก test 01นะครับ test 02ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆเนาะไล่ไปเรื่อยๆเนาะในกรณีที่มันถึง test 10เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ test 10เห็นไหมครับว่าบอทเนี่ยจะไม่มีทางผิดเลย เห็นไหมครับว่าบอทจะไม่มีทางผิดเลยไล่สับคุณสามารถไล่ไปเรื่อยๆเลยจนถึง test 99บอทจะไม่มีทางสับสนเลยนะครับแต่ในกรณีที่มันมีเกิน 99 เข้าไปนะครับเช่นเป็น test 100 เห็นไหมครับว่าโอกาสที่มันอาจจะผิด แบบนี้ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อถึง 01 จนถึง 99 แล้วนะครับ คุณอาจจะตั้งอย่างอื่นไปเลยนะครับ เช่น test แล้วก็ t อีกตัวหนึ่งเป็น 01 อีก เป็น 01 อีกรอบหนึ่ง นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนาะ อันนี้ที่เห็น แบบนี้นะครับ โอเค แต่ว่าที่ผมเห็นหลาย ๆ ร้านตั้งนะครับ ก็โอเค แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เช่น ร้านค้าเนี่ยก็จะตั้งไปเลยว่าก01นะครับ สินค้าชิ้นนี้คือก01สินค้าชิ้นนี้คือก02นะครับ สินค้าชิ้นนี้คือก03นะครับ ชิ้นนี้คือก04แบบนี้ก็ง่ายดี นะครับ พอถึงก99 แล้วนะครับ เขาก็จะตั้งเป็นขอไข่ 01 เลย นะครับ ขอไข่ 02 เลย แบบนี้ก็ง่ายนะครับ แบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ อันนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้นะครับ ลองคุยกับทางทีมแอดมินดูว่าเราอยากจะตั้งแบบไหน นะครับ โอเค เวลาที่เราตั้งรหัสแบบนี้แล้วดึงสต็อกมาขาย วันนี้เราต้องการจะขาย นะครับ แบบนี้เนี่ยถ้าเราจะตั้งเป็นรหัสกนะครับ มันก็จะสามารถขึ้นมาได้เลยเนาะ อย่างเช่นก0ก0นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็นก0มาหมดเลย Copy รหัสปึ๊บ แล้วก็ดึงมาขาย Set all จบครับ ง่ายมากนะครับ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่มี F4 F size เนาะแล้วก็รหัสค่อนข้างยาวนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัวระบบที่เป็นพวกOBS นะครับ หรือ vMix นะครับ ก็คือโปรแกรม stream เข้ามาช่วยในการ แจ้งรหัสลูกค้านะครับ ลูกค้าเวลา CF มาเนี่ยมันจะได้ไม่ผิดเนาะโอเค ถัดมานะครับ ระหว่างขายเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีลูกค้าขอ CC ขอยกเลิกหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เวลาที่เราจะยกเลิกนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ ระหว่างขายเนาะระหว่างขายนะครับ กดคำว่ารายงานยอดขาย ตรงนี้นะครับ เวลาที่ ร้านค้าเนาะเวลาที่ลูกค้าเนี่ยแจ้งเข้ามานะครับว่าพี่ขอ CC หรือพี่ขอเพิ่มสินค้า หรือพี่ขอลดสินค้าอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเข้ามาแก้ตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พี่ขอรหัสสุดปัง รหัสสุดปังพี่ขอเอา 10 ตัวเลยนะ ขอเพิ่มเป็น 10 นะครับ เราก็สามารถเพิ่มอย่างนี้ 10 แล้วก็กดคำว่าแก้ไขแบบนี้ได้ นะครับ ระบบมันก็จะเด้งไปบอกแบบนี้ นะครับ ว่าบิลได้รับการแก้ไขแล้วลูกค้าก็จะเห็นว่าเนี่ยครับมีการแก้รหัสให้จาก 5 ชิ้นเป็น 10 ชิ้นแบบนี้ นะครับ ก็สามารถจัดการตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องย้ายหน้าไปย้ายมา ย้ายหน้าไปตรงอื่น ย้ายหน้ากลับมานะครับ เพราะว่าการทำงานตรงระหว่างไลฟ์สดเนี่ยมันต้องเร็วนะครับ บางทีเนี่ยไปใช้ระบบอื่นมานะครับ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ตัวนี้เรามีช่องทางตัวนี้ไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็ทำตรงนี้ได้นะครับ หรือในกรณีที่เจออีกก็คือว่าเวลาที่ แอดมินนะครับตั้งรหัสผิดนะครับหรือเปิดรหัสผิดลูกค้า F มาแล้ว30ตัวกูจะทำยังไงดีเนี่ยโหยกเลิกทีละบิลเนี่ยตายเลยนะครับก็สามารถเข้ามาพิมพ์ชื่อรหัสที่ F ผิดนะครับแล้วก็กดลบได้เลยกดรัวๆได้เลยนะครับก็แป๊บเดียวก็ลบได้หมดแล้ว นะครับโอเค อีกนิดนึงนะครับว่าเวลาที่ลูกค้าพิมพ์ CF มาเนาะบางทีก็ลูกค้าเนี่ยพิมพ์รหัสผิดนะครับหรือว่าพิมพ์คำผิดมานะครับแต่ว่าทางแอดมินเนี่ยเห็นแล้วแล้วก็โอเครู้แล้วว่า น่าจะเป็นรหัสนี้แน่นอนนะครับทางแอดมินเองเนี่ยสามารถจับลากนะครับลากชื่ออย่างนี้ครับเข้ามาใส่ตรงนี้ได้นะครับใส่รหัสที่ลูกค้า CF ได้นะครับเช่นอยากจะลากชื่อลูกค้านะครับเข้ามาใส่รหัสตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะสามารถดูดเข้ามาได้ละ นะครับก็สามารถลากเข้ามาได้เหมือนกันนะครับเวลาที่ลูกค้าพิมพ์ผิดก็จับลากอย่างนี้มาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยอดขายนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ตลอดเวลา นะครับยอดขายตัวนี้เนี่ยก็เป็นยอดขายในไลฟ์นี้เนาะจำนวนชิ้นที่ขายในไลฟ์นี้นะครับ ตัวจำนวนใบที่เกี่ยวข้องตัวนี้เนี่ยก็คือว่าจำนวนบิลหรือจำนวนบ้านที่อยู่ในไลน์นี้นะครับ ใบขายใน process ตัวนี้เนี่ยก็คือบ้านทั้งหมดนะครับสมมุติว่ามี10ไลน์เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า ตอนนี้เนี่ย10ไลน์ที่ผ่านมาเนี่ยมีบิลที่ยังไม่เคลียร์นะครับมีบิลที่ยังอยู่ในระบบที่แอดมินจะต้องจัดการเนี่ยมีทั้งหมดกี่บิล นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนี่ก็คือการทำงานเบื้องต้นนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราติดตรงไหนเนาะก็เดี๋ยวสอบถามแอดมินหรือทีมงานกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเคในส่วนของการไลฟ์ตัวนี้นะครับผมจะบอกกฎสำคัญเลยนะครับของ Facebook นี่คือกฎสำคัญนะครับ1ก็คือตัวระบบเราเนี่ยถ้าลูกค้าไม่ทักแชทมานะครับระบบก็สามารถส่งได้นะครับหรือลูกค้าทักแชทมาระบบก็จะส่งได้แล้วก็ผมจะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าทักแชทมาเนี่ยระบบเนี่ยจะส่งได้เร็วกว่า นะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าทักแชทมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับในกรณีที่ลูกค้าทักแชทมานะครับระบบเนี่ยจะสามารถส่งไปหาลูกค้าได้ทันทีนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ทักแชทมานะครับจะทำให้ระบบเนี่ยต้องส่งนะครับในส่วนของสิทธิ์การส่งที่ Facebook เนี่ยเขาเปิดไว้ให้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านสิทธิ์ของ Facebook เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการส่งตัวนี้เราจะหน่วงเวลาเอาไว้ให้ส่งได้ช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นจากนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Facebook นะครับทักแชทก่อน CF เสมอ สำคัญมากๆนะครับต้องแจ้งลูกค้าให้ทักแชทก่อน CF ต่อให้ระบบเปิดบิลให้ได้ก็ตามนะครับแต่ยังไงลูกค้าก็ต้องทักแชทก่อนเสมอการทักแชทเนี่ยทักแชท1ครั้งใช้ได้24ชั่วโมงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่เพราะฉะนั้นทักแชทมานะครับก่อน CF ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะครับ โอเค ถัดมานะครับ หลังจากที่เราไลฟ์เสร็จแล้วเนาะเราก็จะส่งสรุปยอดนะครับ ให้เราเลือกลิงก์นะครับ เลือกคลิกที่หน้าช่องนะครับ ที่เราจะส่งสรุปยอดนะครับ สมมุติว่าเราขายไป1ไลฟ์เราก็ติ๊กแค่ 1 อันตัวนี้นะครับ หรือเราขายไลฟ์เนี้ยเราขาย2ไลฟ์3ไลฟ์นะครับแล้วก็ติ๊ก1ช่อง2ช่อง3ช่องก็สามารถติ๊กไปได้เลยนะครับ อันนี้เราขายแค่ไลฟ์เดียวเนาะเราก็ติ๊กส่งข้อความที่จบไลฟ์แบบนี้นะครับ กดส่งไป นะครับ รอระบบโหลดแป๊บหนึ่งครับ เราก็จะส่งไป ในกรณีที่มี หลักหลายพันบ้านนะครับ ก็อาจจะรอหน่อยสัก 10-15 นาทีนะครับ ระบบจะค่อยๆส่งไปทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระบบเนี่ยมันจะค่อยๆส่งไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดมันส่งเร็วเกินไปเนี่ยมันอาจจะไปติดนโยบายของ Facebook ได้นะครับ ระบบจะค่อยๆมีการรันส่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราส่งสรุปยอดไปแล้วเนาะ เนี่ยครับนี่คือข้อความที่ลูกค้าจะได้รับ